เสร็จแล้วก็คั่วพี่เขาเลยนะคะทุกคน พี่เขาก็จะสุกง่ายอยู่นะคะ ไม่ให้สุกมากเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวความหวานของพี่กุ้งเนี่ยนะคะเขาก็จะหมดไปนะคะ คั่วให้พอสุกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำเมนูกุ้งคั่วเกลือนะคะทุกคน รู้สึกว่าอยากกินพี่กุ้งกับวันนี้นะคะ เราก็มีใบเตยค่ะทุกคน ใบเตยตากแห้งนะคะ ที่คุณพี่สาวส่งมาให้จากเมืองไทยค่ะ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะคะ มาค่ะ เรามาคั่วพริกกุ้งกันเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็มาทำความสะอาดพี่กุ้งก็ก่อนเลยนะคะ
มาค่ะ
ไหนชิมฟันนะคะ ชิมแล้วก็ลอกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทำจนเสร็จเลยนะคะ ทำจนเสร็จเลยเนาะ มายาวๆเลยละค่ะ ลอกพี่เขามาให้หมดนะคะ ทำไปจนเสร็จของเราร้อนแล้วนะคะ
กระทะค่ะ
ทุกคนก็เอาพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งสดๆที่ทำความสะอาดแล้วลงไปคั่วเลยค่ะ คั่วพี่เขาให้สุกนะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยใบเตยตากแห้งของเรานะคะ ถ้าใครมีใบเตยสดก็ใส่สดๆค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมหอมก็คั่วพี่เขาเลยนะคะทุกคน
เสร็จแล้ว
พี่เขาก็จะสุกง่ายอยู่นะคะ ไม่ให้สุกมากเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวความหวานของพี่กุ้งเนี่ยนะคะ เขาก็จะหมดไปนะคะ คั่วให้พอสุกนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่เขาแห้งนะคะ ก็เติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะทุกคนนะ เมนูนี้ทำง่ายมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ประหยัดเวลาดีสำหรับคนต่างแดนค่ะทุกคน ดูค่ะพี่เขาแดงมาแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ คั่วให้สุกถึงกันนะ
เสร็จ
เรียบร้อยค่ะทุกคน กุ้งคั่วเกลือของเราค่ะทุกคน หอมหอมมากเลยค่ะ พี่กุ้งก็สดสดมากเลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เรามีน้ำชิมด้วยนะคะทุกคน แต่ไม่ได้ทำเองนะคะ น้ำชิมเนาะ มาค่ะ มาทานกุ้งคั่วเกลือฉบับเร่งด่วนของคนต่างแดนกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพ รักกันให้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ